รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับ ช่วงนี้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในนะโลกโซเชียลมีเดียในคอมเมนต์ต่างๆนะฮะที่เกิดขึ้นสำหรับเกม
ค่ะ
Davinci เนี่ยอาจจะมีเทรนด์สงสารแชมป์ นะครับผมแบบว่าทรหดเหลือเกินแชมป์คนนี้นะฮะกว่าจะได้แต่ละสมัยสำหรับคุณ
ค่ะ
เอ เจ ของเรา
อาจจะมี แฮชแท็ก save แชมป์ เอ เจ
เอ่อ save แชมป์ เอ เจ หรือเปล่าเพราะว่าน้องเชียร์ส่งมาแต่ละคน
นะคะ ต้องขออภัยจริงๆ ช่วงนี้หมู่บ้านสตีลดิฉันแบบฮึกเหิม
อ่ะเหมือนเขาโกรธแชมป์มันนะ
อ่า นิดนึง
เหมือนฉันกดอยู่ข้างบนแล้วฉันไม่ได้สักทีเพราะเธอนี่แหละ
เอาอย่างนี้เรียกว่าเรียกว่ามีความในใจ
ทุกคนลงมาด้วยความแค้นหรือเปล่า
ค่ะ
ไปกันต่อนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะระหว่างแชมป์นะครับ เอ เจ และ ผู้ท้าชิงของเราน้องปิ่นซึ่งตอนนี้คุณ
ค่ะ
เอ เจ นะครับผมกลับเป็นฝ่ายตามอีกแล้วถืออยู่ หกพัน ในขณะที่น้องปิ่นสบายๆเท่าทุนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับและโอกาสสู้ เป็นของคุณ เอ เจ หกพัน ต่อ หนึ่งหมื่น ครับสู้เท่าไหร่ครับ
สองพันครับ
สองพัน มาครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง ยังดูไม่ออกนะครับสำหรับคู่นี้ว่าจะเป็นยังไง ลองมาดูที่ ข้อนี้ ว่าจะกลับมาตีเสมอได้หรือเปล่า Davinci ขอ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ ตอนเกิดเหตุคุณอยู่ไหน แชมป์ครับ
กระสอบทรายครับ
กระสอบทราย เสมอครับ ภาพแรกภาพของพี่ไก่สมาพลก็กอไก่นะครับผมและภาพที่สองพี่ระเขาก็มาก็กอไก่พี่ระเขากำลังถามนะหรือว่ากำลังสอบสวน
ค่ะ
นะฮะสอบน้องทรายอยู่ว่าตอนเกิดเหตุคุณอยู่ไหนนะฮะก็เป็นกอไก่ไปใส่กับระที่กำลังสอบทรายอยู่ก็เป็นกระสอบทรายเสมอกันที่
ค่ะ
แปดพัน ครับ
แล้วก็คนดีคนเดิมของดิฉัน หมายเลขเก้าคุณโอก็ไม่ได้มีโอกาสมาถึงอีกแล้วนะคะ
นะฮะ
อืมสู้ๆนะคะ
เก็บความแค้นไว้เก็บความแค้น เดี๋ยวลงมาข้างหน้า
อ๋อลงมาต่อยกระสอบทรายข้างล่างอ๋อ
เออ นะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะต่อยว่าจะได้ต่อยน้องปิ่นหรือว่าต่อยแชมป์ของเรา
<laughs> นี่ต้องให้คู่นี้ผ่านไปก่อนค่ะ
เออต้องให้คู่นี้เขาพิสูจน์กันก่อนเพราะตอนนี้กลับมาเสมอกันอีกแล้วท่านผู้ชม
ค่ะ
ที่ แปดพัน ยังเหลือ หนึ่งหมื่นหกพัน ฮะเยอะอยู่สบายๆ ไปกันต่อครับน้องปิ่น
สองพันค่ะ
อืม
เฮ้ยไม่สามหน่อยอ่ะ ยังนะยังนะโอเค
<laughs> อยากอยาก
สองพัน ครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง และก็เหมือนเดิมครับใครดึงกลับไปได้คนนั้นก็กลับขึ้นไปยืนที่ หนึ่งหมื่น เท่าทุน สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอ สี่พยางค์ สี่ พยางค์ รหัสภาพมาครับ เมื่อคืนผมหลับสนิทเลย
เบอร์แปดทีมสตีลกดแล้วค่ะ
เมื่อคืนผมหลับสนิทเลย เบอร์แปดรออยู่แล้วนะครับห้าวินาทีจะถึงไหม
ค่ะ <laughs>
สอง หนึ่ง
โอ้โหคุณ
ถึงจนได้
คุณอะไรคะ
ขนุนค่ะ
ขนุน คุณขนุนเชิญเลยค่ะ สีพยางค์ค่ะ
ไม่คิดไม่ฝันค่ะ
ไม่คิดไม่ฝัน ว่าโอกาสมันจะไปถึงฉันเนาะ
ก็จริงเนาะ
ถูกต้องครับรับไป สองพัน ค่ะ ภาพแรกเป็นภาพของเพลิงไหม้นะฮะก็ไหม้ภาพที่สองเด็กฝรั่งไงเด็กฝรั่งมาก็ต้องคิด
ค่ะ อ่า
นะฮะไม่คิดแล้วเด็กเขาบอกว่าเมื่อคืนผมหลับสนิทแปลว่าเขาไม่ฝันก็คือไม่คิดไม่ฝันนั่นเองถึงจนได้ค่ะรับไป สองพัน ครับ
พร้อมกับ gift set จากดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่น ดื่มทุกวันเพิ่มประโยชน์ทุกวันให้กับคุณขนุนค่ะ
อ่า และเราก็จะปิดท้ายนะครับผมด้วยบับเบิ้ลในความคิดของคุณโอนะครับว่า
ว่า
กูกดแทบตาย
<laughs>
ไม่ถึงสักที
นี่ แล้วก็เมื่อกี้เลย bubble ของพี่ขนุนเขาไม่คิดไม่ฝันจริงๆกดปุ๊บได้ตอบปั๊บเลยนะคะ
ไม่คิดไม่ฝันจริงๆหลุดไปอีกแล้วนะฮะหลุดไปอีกแล้วตอนนี้ก็เสมอกันอยู่ครับแต่เสมอกันจากที่ หนึ่งหมื่น ลงมาเป็น หกพัน แบ่งกันคนละครึ่งครับ แต่ถ้ารวมกันแล้วยังมีอยู่ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน มาครับคนละ สองพัน ตรงกลาง ใครได้ไปอีกคนหนึ่งเหนื่อย Davinci ขอ สามพยางค์ สาม พยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์ห้าค่ะ ทีมสตีลค่ะ
เย้
ได้กดแล้ว เอารีบตอบก่อนสามพยางค์ค่ะ
พัทยาค่ะ
พัทยา ถูกต้องรับไป สองพัน ครับ ในที่สุดก็ถึงเธอจนได้
จุดพลุ นะคะ
เพิ่งถึงครั้งแรกจริงๆกดเป็นไม่รู้เป็นสิบสิบครั้ง
ถ้าอย่างนั้นเชียร์ขอมอบสิ่งนี้ให้ก่อนได้ไหมคะจะได้หายเหนื่อยนะคะนอกจากเงินสตีลแล้วให้
ได้ค่ะ อ่าฮะ
gift set จากดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นค่ะ
ภาพแรกน้องแพทณปภาก็น้องแพท พี เอ ที
ค่ะ
ภาพที่สองธัญญาก็ ที เอ เอ็น วาย เอ อ่านเป็น
พัทญา
พัทยาอยู่แต่ว่าภาพสุดท้ายเขาบอกเอา N ออกไปก็เลยเหลือแต่พัทยาเท่านั้นเอง
ค่ะ <laughs>
เอาละสิ
โอ้โห
ตอนนี้ สี่พัน ปล่อยหลุดไปจริงๆ โซนอันตรายทั้งคู่
คู่หน้าเขาดูใจดีนะคะเขาให้ทีมสติลมาสองข้อแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ ตอนนี้เหลือกันอยู่คนละ สี่พัน รวมทั้งสิ้นเนี่ย แปดพัน จะน่ากลัวกว่านี้อีกเพราะเขาต้องลงมาอีกคนละ สองพัน
อืม
ถ้าหลุดไปอีก ข้อหน้าหมดหน้าตักทั้งคู่ รู้สึกไงบ้างครับแชมป์
เหนื่อยมากครับ <laughs> เจอแต่ละคน
ปิ่นเป็นไงฮะ
ก็กดดันนิดนึงค่ะ
กดดันนิดนึงนะ ต้องมีความกดดันอย่างแน่นอน สี่พัน ใครได้ไปครับ หกพัน ต่อ สองพัน อีกคนหนึ่งนิ่มเลย นิ่มเลยตัวเบาเลยล่ะ สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สองพยางค์ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สองพยางค์ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ มาเป็นครับ
มดดำค่ะ
มดดำ ถูกต้องครับ
อื้อฮือ
ภาพแรกเป็นภาพของพี่ม้านะฮะพี่ม้าก็มอม้านะฮะแล้วไปผสมกับเด็กนะฮะก็คือดอเด็กนะครับก็มอม้าดอเด็กก็มดเด็กก็กำลังดำน้ำอยู่มดดำ หกพัน ต่อ สองพัน ค่ะ นั่นหมายความว่าในข้อนี้นะครับคุณเอเจแชมป์ห้าสมัยของเรา มีสิทธิ์ที่จะแบ่งเล่นได้กับ สองพัน ที่เหลืออยู่ สิทธิ์เป็นของเราการเดินทางในการเป็นแชมป์มันคือการเดินทางของคุณเอเจครับ หมดหน้าตักหรือแบ่งเล่นครับ
แบ่งเล่นครับ
แบ่งเล่นนะครับมาครับ หนึ่งพัน รวมกับของน้องปิ่นเป็น สองพัน ตรงกลาง ถ้าดึงกลับไปได้ครับขึ้นตามมานะครับตีตื้นขึ้นมาที่ สามพัน ต่อ ห้าพัน ก็ยังถูกนำอยู่ถึง สองพัน ต้องทำให้ได้สองครั้ง เราถึงจะกลับมานำได้ สองพัน ตรงกลางครับ Davinci ขอสองพยางค์ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ ท้องผูกหลายวันแล้ว ท้องผูกหลายวันแล้ว แชมป์ครับ
ลงแดงครับ
ลงแดง ถูกต้องครับ
โอ้โฮ
ภาพแรกเป็นภาพของผู้หญิงที่กำลังเดินลงบันไดนะฮะก็คือลงภาพที่สองภาพของแอร์ก็สระแอร์
ค่ะ ค่ะ
ภาพสุดท้ายเป็นภาพของการดึงที่แบบว่า นะ
ดึงอะไรขนาดนั้นล่ะ
เราจะดึงอะไรขนาดนั้นนะฮะก็คือดึงก็สระแอร์ตั้งไว้ดึงไปใส่แต่ภาพสุดท้ายบอกว่าท้องผูกหลายวันแล้วก็คือไม่อึเอาสระอึจากคำว่าดึงออกไปเลยเหลือแต่สระแอร์ดอเด็กงองู
<laughs> ค่ะ ไม่อึ
แดง ลงแดง สามพัน ต่อ ห้าพัน ครับ กลับเข้ามาใกล้กันอีกครั้งนะฮะ สามพัน ต่อ ห้าพัน จากตอนแรก หกพัน สองพัน
อืม
และเกือบจะต้องหมดหน้าตักไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผม ตอนนี้ตีขึ้นมาได้อีก หนึ่งพัน เป็น สามพัน ต่อ ห้าพัน โอกาสสู้เป็นของเราจะเป็น
สองพันค่ะ
สองพัน
อื้อฮือ
สองพัน นะ มาครับ สองพัน รวมกันเป็น สี่พัน ตรงกลาง และแน่นอนนะครับเป็นการตัดสินใจที่จะวัดของน้องปิ่นเลยเพราะว่า สี่พัน นี้ถ้าเกิดคุณ เอ เจ แชมป์ดึงไปได้อีก กลับขึ้นนำทันที ห้าพัน ต่อ สามพัน ปิ่นจะกลายเป็นผู้ตาม นะครับ สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ย้ายอรนภาขึ้นรถบรรทุก ย้ายอรนภาขึ้นรถบรรทุก ย้ายอรนภาขึ้นรถบรรทุก
เบอร์สามทีมสตีลค่ะ
ย้ายอรนภาขึ้นรถบรรทุก
สองพยางค์ครับตอบครับ
ขนมครับ
ขนม กลับขึ้นนำครับ ย้ายออนภานะฮะขึ้นรถบรรทุกนะครับก็คือการขนนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ขนใครขนพี่ม้าก็ใส่มอม้าเข้าไปเป็นขนมขอนอมอ ขนม
ค่ะ
นะครับ ทำได้อีกแล้วแต่ว่าเกมยังไม่จบ นะครับถึงตอนนี้คุณเอเจจะกลับขึ้นมานะครับเป็นผู้นำจากที่ตามอยู่เมื่อกี้นี้โอ้โหเส้นยาแดงผ่าแปดแล้ว
ค่ะ
นะครับตอนนี้กลับมานำจนได้นะครับที่ ห้าพัน ต่อ สามพัน ในขณะที่น้องปิ่นเองนะฮะจากที่นำอยู่กลายมาเป็นผู้ตามแต่ผมเชื่อว่า เธอ ไม่ธรรมดา
อืม
และตอนนี้เธอก็น่าจะกำลังคิดอยู่ว่าฉันจะยังไงกับ สามพัน นี้ดี สามพัน ต่อ ห้าพัน จะต้องเปลี่ยนสู้เท่าไหร่คะ
หนึ่งพันค่ะ
หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน ก่อนนะฮะมารวมเป็น สองพัน ตรงกลาง สองพัน นี้ ถ้าดึงกลับไปได้ กลับมาเสมอกันอีกแล้ว ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ตั้งแต่ แปดพัน หกพัน ถ้าเสมอกันอีกรอบจะคราวนี้มาเสมอกันที่ สี่พัน อย่าปล่อยให้เสมอกันที่ สองพัน เลย มันจะไม่ดีครับ สองพัน ตรงกลาง Davinci ขอ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
รพีพัฒน์ตั้งใจว่าจะลงลายมือชื่อ
สองพันตรงกลาง Davinci ขอ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
รพีพัฒน์ตั้งใจว่าจะลงลายมือชื่อ รพีพัฒน์ตั้งใจว่าจะลงลายมือชื่อ รพีพัฒน์ตั้งใจว่าจะลงลายมือชื่อ
น้องปิ่นครับ
น้ำกระเซ็นค่ะ
ถูกต้องครับ โอ้ยผ่าน ห่างกันแค่เสี้ยววิเท่านั้นเอง
แล้วเหมือนได้พร้อมกันแต่ออกตัวแบบเฉือนกันนิดเดียวเองอะค่ะ
อ่าฮะ
คู่นี้
โอ้โห รพีพัฒน์ก็คือคุณน้ำรพีพัฒน์นะครับตั้งใจว่าจะลงลายมือชื่อ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็คือกะว่าจะเซ็นเนี่ยแหละเซ็นนะฮะลายมือก็คือน้ำกระเซ็น กลับมาเสมอกันอีกแล้วเรียงมาเลยตั้งแต่หมื่นมา แปดพัน หกพัน ตอนนี้ เสมอกันจริงๆครับที่ สี่พัน ครับ สู้เท่าไหร่ครับคุณเอเจ
สองพันครับ
สองพัน ครับมารวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง และถ้า สี่พัน นี้ใครได้ไปนะฮะกลับมานำ หกพัน ต่อ สองพัน Davinci ขอ สี่พยางค์ สี่ พยางค์ รหัสภาพมาครับ ห้าวินาที
เบอร์เก้าค่ะคุณโอไหม
มาแล้วคุณโอ แชมป์ครับ
มีอนาคตครับ
มีอนาคต ไปต่อครับ
โอ้โห แต่คุณทำให้เบอร์เก้าดิฉันตอนนี้ ไม่ค่อยมองเห็นอนาคตเลยนะคะหลายครั้งมากที่มาไม่ถึงสองวินาทีสุดท้ายก็ยังไม่ได้ตอบเลยนะคะ
มีความในใจอะไรปรึกษาคนข้างหน้าได้เขารู้สึกมาก่อนครับผม
คุณควรคุยกันค่ะ
คุณคุณ
เบอร์ห้ากับเบอร์เก้าคุณควรคุยกัน
คุณควรคุยกัน นะครับภาพแรกครับเป็นภาพของมดนะฮะภาพที่สองก็คืออ่างออ่างมดออ่างแล้วภาพสุดท้ายชี้ไปที่แต้วที่แต่งตัวนะฮะเป็นคอสตูมที่เธอรับบทในละครเรื่อง
แม่ นาคี
นาคีก็เป็นมดอ นาคีก็มดอนาคีมีอนาคต หกพัน ต่อ สองพัน ครับ กลับมาเป็นคุณ เอ เจ ที่กลับขึ้นนำ หกพัน ต่อ สองพัน จากที่ตอนแรกนะน้องปิ่นเป็นฝ่ายนำอยู่ หกพัน ต่อ สองพัน แบบนี้แหละแสดงว่าสู้กันไปสู้กันมาจนนะฮะสถานการณ์พลิกผันไปขนาดนี้เนี่ยเขายังไม่ปล่อยให้หลุดเลยนะ
ค่ะ
ยังไม่ปล่อยให้หลุดเลย น้องปิ่นครับ
หนึ่งพันค่ะ
แบ่งนะฮะมารวมเป็น สองพัน ตรงกลาง สองพัน ตรงกลางนี้ครับน้องปิ่นถ้าดึงกลับไปไม่ได้ข้อหน้าไม่มีสิทธิ์แบ่งเล่นแล้วนะจ๊ะต้องหมดหน้าตัก สองพัน ตรงกลาง Davinci ขอสองพยางค์ครับ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
คนจีนพูดว่า ได้โปรดยืนขึ้น คนจีนพูดว่า ได้โปรดยืนขึ้น คนจีนพูดว่า ได้โปรดยืนขึ้น
สิบวินาที
คนจีนพูดว่า ได้โปรดยืนขึ้น
ปิ่นครับ
ชิลี
ไม่ใช่ครับ
คนจีนพูดว่า ได้โปรดยืนขึ้น
ทีมสตีล
ตอบครับวินาทีสุดท้าย
เชิงลุกครับ
ถูกต้องครับ โอ้โห อาเชิงลุกอะ คนจีนพูดว่าได้โปรดยืนขึ้นอาเชิงลุกเชิงรุก เชิงลุก อาเชิงลุกนะทุกท่าน เออเออ
อ่าอยู่ดีๆก็พูดไม่ชัดเพราะเป็นคงจริง
โอ้
ใช่ไหมเนี่ย
ก็ได้จริงๆแล้วได้ด้วยนะครับผมสำหรับคำว่าเชิงรุกตอนนี้สถานการณ์ของน้องปิ่นนะครับ อยู่ในโซนที่ต้องบอกเลยอันตรายสุดๆเพราะต้องหมดหน้าตักแต่วันนี้ถูกเวลาเซฟเอาไว้เพราะหมดเวลาให้น้องหายใจแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันต่อคู่นี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงพันหนึ่งที่เหลืออยู่นี่อาจจะทำอะไรได้เยอะนะครับผมอาจจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้อีกแล้วเกมไปต่อยาวๆก็ได้แต่วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ